มื้อเช้านี้นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกิน วันนี้เรามาทำซุปข้าวโพดนะคะ ซุปข้าวโพดตัวนี้ทำง่ายๆค่ะ บ้านไหนมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นนะคะ แต่บ้านไหนไม่มีเครื่องปั่นเราก็ใช้ตำนะคะ ตำมันจะทำให้แป้งออกมาได้ง่ายนะคะ แล้วก็แป้งมันจะเยอะนะคะ ตำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะใช้น้ำแล้วก็ใช้ผ้าขาวนะคะ กรองกากออกไปแล้วก็เอาแป้งเอาน้ำข้างในนะคะ กรองสักสองรอบนะคะ อันนี้รอบสองจ้ะนะคะ กรองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำการไปตั้งหม้อนะคะ เทข้าวโพดที่เราทำออกมาเมื่อกี้ค่ะ เอามาคนนะคะ คนให้มันสองรอบนะคะ คนจนมันจะหนึกนะ เห็นไหม เดี๋ยวมันจะหนึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำรอบสองอีกรอบหนึ่งนะคะ รู้สึกว่ามันจะเข้มข้นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำรอบสองลงไปนะคะ แล้วก็คนไปคนมาคนจนให้มันสุกนะคะ ซุปข้าวโพดตัวนี้ถ้าคนไหนที่ชอบกินหวานสามารถเติมด้วยน้ำตาลทรายนะ แต่ถ้าคนไหนไม่ชอบหวาน ซุปข้าวโพดก็จะมีความหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ ง่ายๆค่ะลูกค้านะคะ สุกแล้วเราสามารถที่จะเอาก๋วยเตี๋ยวหรือขนมจีนอะไรมากินด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ ง่ายๆทำง่าย อันนี้เป็นเมนูของคนจีนนะคะ คนไหนยังไม่เคยทำนะคะ ลองฝึกทำตามนี้เลยนะคะ ลูกค้า ง่ายๆค่ะนะคะ ซุปข้าวโพดอร่อยจริงๆจ้า